แต่งด้วยใจสร้างด้วย AI ไม่คิดไม่กี่คำกลายเป็นเพลงได้ความฝันลอยฟ้าไม่ต้องรอใคร เปิดไมค์ให้บอกแล้วปล่อยใจไป
เปิดจอแล้วกดเข้าสู่ no beat มันเด้งมันใจต้องชน ไม่ต้องโปไม่ต้องเรียนทฤษฎีแต่เนื้อเพลงนี้มีใจที่จริงดี เขียนจากใจแล้วให้บทตีความ กลายเป็นทำนองที่ใครก็ฟังตาม ดนตรีมันพาเราข้ามทุกกำแพงนี่แหละเสน่ห์ของโลกแห่งเสียงเพลง
แต่งด้วยใจสร้างด้วย AI เพียงไม่กี่คำกลายเป็นเพลงได้จังหวะชีวิตอยู่ในทุกบรรทัด ให้บทช่วยจัด
แล้วปล่อยใจจัดไปจอแล้วกดเข้าสู่ no beat มันเด้งมันใจต้องชน ไม่ต้องโปไม่ต้องเรียนทฤษฎีแต่เนื้อเพลงนี้มีใจที่จริงดี เขียนจากใจแล้วให้บทตีความ กลายเป็นทำนองที่ใครก็ฟังตาม ดนตรีมันพาเราข้ามทุกกำแพงนี่แหละเสน่ห์ของโลกแห่งเสียงเพลง
แต่งด้วยใจสร้างด้วย AI เพียงไม่กี่คำกลายเป็นเพลงได้จังหวะชีวิตอยู่ในทุกบรรทัด ให้บทช่วยจัด
และปล่อยใจจัดไปบางคนบอกเพลงมันต้องจากมือ แต่บางที่ใจลึกๆก็อยากลองดู AI ไม่แทนใจ แต่เสริมให้มันพุ่ง เสียงจากใจยังคงคือจุดศูนย์นี่คือเพจของคนอยากลอง ปล่อยดีบอแต่งเป็นเพลงทอง ทุกท่อนทุกคำยังมีใจแน่นอน แต่งด้วยใจสร้างด้วย AI พร้อมจะบอน
แต่งด้วยใจสร้างด้วย AI ไม่คิดไม่กี่คำกลายเป็นเพลงได้ความฝันลอยฟ้าไม่ต้องรอใคร เปิดไมค์ให้บอกแล้วปล่อยใจไป
เปิดจอแล้วก็เข้าสู่ no beat มันเด้งมันใจต้องชน ไม่ต้องโปไม่ต้องเรียนทฤษฎีแต่เนื้อเพลงนี้มีใจที่จริงดี เขียนจากใจแล้วให้บทตีความ กลายเป็นทำนองที่ใครก็ฟังตาม ดนตรีมันพาเราข้ามทุกกำแพงนี่แหละเสน่ห์ของโลกแห่งเสียงเพลง
แต่งด้วยใจสร้างด้วย AI เพียงไม่กี่คำกลายเป็นเพลงได้จังหวะชีวิตอยู่ในทุกบรรทัด ให้บทช่วยจัดและปล่อยใจจัดไป
บทจากมือ แต่บางที่ใจลึกๆก็อยากลองดู AI ไม่แทนใจ แต่เสริมให้มันพุ่ง เสียงจากใจยังคงคือจุดศูนย์นี่คือเพจของคนอยากลอง ปล่อยดีบอแต่งเป็นเพลงทอง ทุกท่อนทุกคำยังมีใจแน่นอน แต่งด้วยใจสร้างด้วย AI พร้อมจะบอน